ของพี่ก็ สามอย่างเนอะก็จะมีเคลือบแก้วฟิล์มใสกันรอยแล้วก็พ่นเก็บเสียงช่วงล่างใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้แป๊บนึงนะ
โอเค
เบ็ดเสร็จอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ พี่
เจ็ดหมื่นสามพัน
อ่าพี่จอดรถทำเลยไหมเดี๋ยวผมปัดเศษให้เป็น เจ็ดหมื่นสามพัน ถ้วน
อืมพี่คิดว่าพี่เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปปรึกษาแฟนที่บ้านก่อน ดีกว่าดีกว่านะ
ๆเอ่อ พี่ ถ้าพี่ปรึกษาแฟนอะพี่จะไม่ได้ทำนะ เพราะว่า
ทำไม
เพราะว่าอะไรป่ะพี่ ผู้หญิงไม่อินไม่อินกับเรื่องรถอยู่แล้ว
เออก็จริงนะ
ตอนที่พี่อยากจะเปลี่ยนรถเป็นคันเนี้ยแฟนพี่อยากให้พี่เปลี่ยนเปล่า
ก็ก็ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนนะ
คันเก่าพี่ใช้ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช้ได้อยู่
แล้วทำไมพี่อยากเปลี่ยนอ่ะ
ก็พี่ชอบอ่ะ
อ้าวพี่ชอบพี่ไปถามในสิ่งที่ผู้หญิงไม่ชอบเขาไม่อินกับพี่หรอก
เออว่ะ
แต่ถ้าพี่อ่ะไปคุยเรื่องกระเป๋ารองเท้า
ออกเข้าทางเขาสิ
กระเป๋าใบเป็นแสนเขาก็เอาแต่ถ้าพี่อ่ะทำรถแค่หลักหมื่นอ่ะเขาไม่ยอมพี่หรอก
นั่นแหละ นั่นน่ะสิ
ถ้าพี่จะทำรถพี่ปรึกษาผมนี่
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมทำให้ เบ็ดเสร็จเนี่ยมันเจ็ดหมื่นสามเนี่ย
อาใช่เจ็ดหมื่นสาม
เดี๋ยวผมทำใบเสร็จไปอวดเมีย
อ่า
เจ็ด เจ็ดพันกว่าพอ
ยังไงยังไง โอ้นี่ได้เลยดิอย่างเงี้ยอนุมัติเลยเมียพี่ชอบอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
จอดทำเลยพี่เดี๋ยวผมจัดให้
ได้ใช่ไหมทำงั้นได้ใช่ไหม
ทำได้
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะ
เอาไปเบิกสบายสบาย
เบิกเบิกมาเจ็ดพันแล้วส่วนต่าง
แค่นั้นพอ
แล้วแล้วส่วนต่างพี่ออกเองได้ใช่ไหม
เอาได้เลย
โอ้ยโอเคลุยเลยพี่จอดเลยเดี๋ยวผมมีรถสำรองให้ใช้
พี่พี่ ได้เลยพี่รักรถพี่ชอบรถ